สมเกียรติขวัญเมือง ประมงอำเภอปากพนังได้พบปะ พี่น้องเกษตรกร ผู้เข้ารับการฝึกอบรมในครั้งนี้ด้วยครับขอเรียนเชิญครับ
ครับก็กราบเรียน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบางศาลาที่เคารพรักทุกท่านครับ นะ ผมสมเกียรติขวัญเมืองครับประมงอำเภอปากพนังนะครับ พอดีเรียกว่าการเข้ามาที่บ้านผู้ใหญ่กลอยนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่กลอยก็ได้บอกว่าวันนี้นี้ มีกิจกรรมตรงนี้นะครับแล้วก็เรียนให้ผมได้มารวมกิจกรรมในพิธีเปิดนะครับ ตอนเช้านี่ก็ ไปที่ เขื่อนนะครับที่บริเวณประตูระบายน้ำที่ หน้าเขื่อนนะครับปรากฏว่า ตรงนั้นวันนี้เราปล่อยพันธุ์กุ้งกามกรามไปจำนวนสองล้านตัวนะครับก็มีพี่น้องชาวตำบลหู้หลองและก็ พี่น้องบางพระนะครับก็ไปร่วมกิจกรรมกันตรงนั้นกันพอสมควรนะครับ การโชคดีครับตอนแรกเข้าใจว่าจะมาไม่ทันพิธีเปิดแล้วนะครับ การ วันนี้ครับผมเองก็ยินดีที่ได้มีโอกาสมาพบปะกับพ่อแม่พี่น้อง ตามโปรแกรมแล้วก็ผมนี่เป็นรู้สึกว่าต่อเช้าหรือว่าต่อรื่อนะ รู้สึกวันสุดท้ายก็ให้ผมวันสุดท้ายนะครับ นะ การยินดีครับที่จะมีโอกาสมาพบปะมารวมกิจกรรมกับพ่อแม่พี่น้อง สำนักงานประมงอำเภอปากพนังกับผมก็อนุญาตที่จะ แนะนำของสำนักงานนิดนึงนะครับ สำนักงานประมงอำเภอปากพนังในเราอยู่กัน มีเจ้าหน้าที่อยู่กันสองคนกับนะ ผมคนหนึ่งแล้วก็มีน้องอยู่อดีนะครับ หรือว่าน้องน้องนิมนะครับหลายคนนี่ก็ไปก็น้องนิมนะถ้าหากว่าไปถึงสำนักงานเรียกว่าน้องนิมนี่ก็หันนะครับสามารถที่จะใช้บริการ ที่สำนักงานประมงอำเภอปากพนังได้นะครับภารกิจหน้าที่ของสำนักงานประมงอำเภอครับ นะ ตามภารกิจก็คือในเรื่องของงานส่งเสริม นะครับ การเลี้ยงสัตว์น้ำของพี่น้อง เกษตรกรนะครับนั่นคือเกี่ยวข้องนะในงานทางด้านส่งเสริมตรงนี้ก็มีกิจกรรมอะไรบ้างครับนอกเหนือจากการถ่ายทอดความรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรสนับสนุนปัจจัยการผลิตให้กับเกษตรกรที่ร่วมโครงการแล้วนะครับยังมี กิจกรรมที่เราต้องทำอยู่ด้วยนั่นก็คือในเรื่องของการขึ้นทะเบียนผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ การนี้ตรงนี้ผมอยากจะนำเรียนครับว่าการขึ้นทะเบียนผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับนะ ตำบลบางศาลาของเราเนี่ยรู้สึกว่ามีบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำอยู่มากนะครับในขณะนี้มีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนอยู่ห้าสิบกว่าไร่เองนะครับ นะ จัดฝึกอบรมนี้ มีผู้สมัครทั้งหมดนี่ครับเราต้องการเรียกว่านี่เราจัดฝึกอบรมไป สี่สิบคนนี่ครับมีผู้สมัครไปทั้งหมดนี่ หกสิบกว่าคนนะครับ ในหกสิบกว่าคนตรงนี้เราต้องคัดออกนะครับคัดออกเลยครับก็คือว่าเราเช็คจากทะเบียนแล้วปรากฏว่ายังไม่ขึ้นทะเบียนที่นะครับนะเพราะฉะนั้นคนที่ฝากเรียนไปนิดนึงว่า คนที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่นี่ครับก็ขอให้ไปขึ้นทะเบียนผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำได้ที่สำนักงานประมงอำเภอปากพนัง นะครับหรือว่าหลายๆท่านอาจจะไม่สะดวกไปที่นู่นนะครับรวมกลุ่มกันหลายๆคนแล้วกันนัดจุดบริการให้ผมลงมา พบปะเพื่อที่จะบริการพี่น้องในพื้นที่ก็ได้นะครับนะเอกสารสำคัญในการขึ้นทะเบียนครับนะหนึ่งสำเนาทะเบียนบ้านสองสำเนาบัตรประชาชน สามสำเนาเอกสารสิทธิ์ที่ดินนะครับนะ อันที่สี่ก็คือรูปถ่าย บ่อเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับนะกรณี ในกรณีที่ เอกสารสิทธิ์เป็นชื่อของผู้ขึ้นทะเบียนกับเอกสารแก่นั้นครับจบ นะในกรณีที่เอกสารสิทธิ์นี้ชื่อของผู้อื่นกับเป็นชื่อของผู้อื่นตามปรือนะครับถ้าเป็นของพ่อของแม่นี่ใช้หนังสืออนุญาตไปรับได้ที่ ข้อแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตอนที่ไปขึ้นทะเบียนได้ครับก็จัดเอกสารให้นะครับ ในกรณีที่เป็นของขู่สมรสครับนะเป็นชื่อของเมียผู้พาไปขึ้นทะเบียนนะครับเอกสารนี้เป็นชื่อของเมียนะครับทำปรือเอาเอกสารสำคัญที่ยืนยันว่าเป็นผัวเมียกันคืออะไรครับ ก็คือทะเบียนสมรสนะครับทะเบียนยาไม่เอานะครับนะ ทะเบียนยาไม่เอาแต่ว่าทะเบียนสมจดทะเบียนสมรสนี่ เอาทะเบียนสมรสเนี่ยไปแสดงนะครับนะในกรณีที่ เป็นชื่อนอกเหนือจากนั้นกับต้องใช้หนังสือมอบอำนาจ นะครับถ้าในกรณีที่ไม่ได้มอบอำนาจในลักษณะที่ไม่มอบอำนาจครับแต่เป็นกรณีเฉาต้องใช้หนังสือสัญญาเฉามาแนบด้วยนะครับแล้วก็เอกสารสำคัญของเจ้าของ ที่ดินนะครับก็คือสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนแนบไปนะครับเอกสารเหล่านี้เมื่อท่าน ดำเนินการอย่างสมบูรณ์แล้วเราก็สามารถที่จะ ขึ้นทะเบียนให้กับพี่น้องได้นะครับการนี้ข้อมูลข้อเรื่องของการขึ้นทะเบียนนี่ครับมันใช้ประโยชน์อะไรได้มั่งนะครับประการแรกก็คือเป็นข้อมูลของทางราชการนะครับ ข้อมูลทางราชการในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพนะครับ ตอนนี้ชัดเจนครับนะเขาระบุมาเลยว่าผู้ที่จะได้รับการส่งเสริมอาชีพจะต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนแล้วเท่านั้น นะครับ นะ ประการที่สองกับข้อมูลพวกนี้เอาไปใช้ในเรื่องของวางแผนการตลาด นะครับ นะวางแผนการตลาดได้หรือครับก็คือว่า ถ้าสมมติว่าในตำบลบางศาลานี่ครับ นะขึ้นทะเบียนไว้ทั้งหมดสองร้อยคนแบบนี้นะครับเลี้ยงปลาช่อนกันทั้งสองร้อยเลยนะ ทางราชการก็จะได้ห้ามาตรการในเรื่องของห้าตลาดปลาช่อนหมายถึง นะครับ นะหรือว่า ข้อมูลพวก เกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไปใช้ในเรื่องไหนต่อนะครับอาจจะไปใช้ในเรื่องของการเตรียมการรับสถานการณ์ภัยธรรมชาติครับ นะ ยกตัวอย่างเช่นว่า เมื่อเกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับเกิดความเสียหายกับพี่น้องเกษตรกร นะครับ นะพอเกิดความเสียหายกับพี่น้องเกษตรกรในข้อมูลพื้นฐานก็จะเข้าไปที่อำเภอนั่นก็คือในเรื่องของการ แจ้งความเสียหายเบื้องต้น นะครับถ้าสมมติว่าเกิดขึ้นในพื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลบางศาลานะครับผู้ใหญ่ก็รายงานเข้าไปที่อำเภอนะครับทางอำเภอก็จะได้เลขข้อมูลว่าในหมู่ที่สี่นี่ขึ้นทะเบียนไว้เท่าใดนะครับคาดว่าผู้ที่จะได้รับความเสียหาย ในภัยธรรมชาติที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้สักเท่าใดเราก็จะได้รายงานเบื้องต้นขึ้นไป นะครับ ผมนำเรียนว่าในกรณีที่ไม่มีข้อมูลเบื้องต้นขึ้นไปและเกิดความเสียหายนี่เราก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเตือนได้ นะครับ นะอันนี้คือประโยชน์ของการขึ้นทะเบียนนะครับนะ คราวนี้ นอกเหนือจากนั้นครับนะ งานของเรากันมียังมีเกี่ยวกับเรื่องของงานบริการอื่นๆครับนะนอกเหนือจากงานส่งเสริมงานบริการอื่นๆก็บริการได้บ้างครับการบริการดูแลพี่น้องชาวประมงครับนะในเรื่องของการอนุญาตนะครับอนุญาตเครื่องมือต่างๆนะครับที่ทำการใช้เครื่องมือทำการประมงนะครับนั่นก็คือพี่น้องชาวประมงเช่นว่า เรืออวนรุนอวนหลากนะครับอวนลอยนะหรือพวกแห่พวกอะไรก็แล้วแต่นะครับทางบ้านเรานี่แห่ยังไม่มียังไม่มีจดไม่มีการจดข้ออนุญาตนะครับแต่ว่า ตามกฎหมายจริงๆเลยนะครับแห่ที่ยาวกว่าหกศอกวัดจากโจกจนถึง ลูกลูกแห่นะครับ ยาวถ้าเกินหกศอกนะต้องไปข้ออนุญาตนะครับสิบบาทครับนะไม่มากไม่มากนะส่วนมากแล้วทางอำเภอที่อยู่ไม่ติดกับชายฝั่งทะเลครับก็ก็เลยต้องไปเร่ง จดทะเบียน พวกแห่พวกนี้กันนะครับ ทางอำเภอที่อยู่ชายทะเลก็ส่วนมากจะมุ่งเน้นไปเรื่องของเครื่องมืออื่นๆที่ ชาวประมงใช้อยู่นะครับ เลยเหมือนกับว่าเรา มีการพูดคุยกันกับในหมู่ชาวประมงกับว่าเมื่อกับเราไปเอารัดเอาเปรียบนะครับ ไป โค้ใช้เครื่องมือตัวนี้ตัวนั้นแล้วเราไปข้อเก็บขาอาชญาบัตรเรื่องใบอนุญาตเนี่ยนะครับ ถ้าท่านได้ยินมามั่งก็ฝากเรียนนิดนึงครับว่า ในการจดทะเบียนเครื่องมือหรือว่าอนุญาต เครื่องมือเนี่ยครับนะจะได้เป็นข้อมูล พื้นฐานของราชการด้วย นะครับนั่นคือประการที่หนึ่ง นะครับ ประการที่สองนี่ครับนะในเรื่องของตลาดสินค้าผลผลิตที่ไปจับได้มาจากธรรมชาตินี่ครับนะตลาดที่รับซื้อ ของบ้านเรานี่ครับนะตลาดพวกนี้เขากำหนดกับโดยเฉพาะตอนนี้ นะตลาดยุโรปตลาดสหรัฐ ตลาดออสเตรเลียนะครับรวมไปถึงของญี่ปุ่นนี่ครับนะมีการกำหนดว่าสัตว์น้ำที่ได้มาจะต้องได้มาถูกต้องตามกฎหมาย นะครับถูกต้องตามกฎหมายหรือกับเครื่องมือที่ใช้ต้องได้รับอนุญาตนะครับ เครื่องมือที่เอาไปใช้นี้ได้รับอนุญาตแล้วเอาไปใช้ในพื้นที่ที่ อนุญาตให้ทำด้วยนะครับ นะนั่นหมายถึงว่าได้ครับไปทำในเขตห่วงห้ามไม่ได้สัตว์น้ำที่ได้มานี่ได้มาจากเขตห่วงห้ามไม่ได้นะครับการนี้เราคุมปลื้มครับนะตอนนี้คนที่รับอนุญาตเครื่องมือแต่ละชนิดนี้ครับ เรามีหนังสือให้เป็นเล่มนึง นะเอกสารพวกนี้จะถูกไปกับสัตว์น้ำที่เขาจับมาได้ นะครับ นะเอกสารนี้มีทั้งหมด ในในหนึ่งในหนึ่งจุดนี่นะจะมีอยู่สามใบ นะครับใบที่หนึ่งอยู่ที่แพปลาใบที่สองไปกับสัตว์น้ำที่ ไปกับพ่อค้าแม่ค้านะครับใบที่สามนี้กลับมาที่ประมงนะครับกลับไปแต่ประมงประมงก็จะได้บันทึกข้อมูลพวกนี้ครับนะข้อมูลพวกนี้จะไปตรงกันไหมครับ นะ สัตว์น้ำชนิดหนึ่งชนิดใดที่ไปออกสู่ตลาด โดยเฉพาะตลาดดังต่างประเทศนี่ครับนะถ้าไม่มีเอกสารพวกนี้ขายไม่ได้ นะครับ บางที่นี่ครับพี่น้องชาวประมงของอำเภอปากพนังของเราเนี่ยครับนะคนที่ไม่ได้ไปขออนุญาตไว้ให้ถูกต้องคนที่ไม่ได้ไปดำเนินการเรื่องของอนุญาตเครื่องมือนี่ครับนะสัตว์น้ำที่ไปนี่ปรากฏว่าไปอยู่ที่ อะไรครับ ตลาดที่กรุงเทพนะครับมหาชัยนะพร้อมที่จะส่งออกกับแต่ว่าไม่สามารถที่จะส่งออกได้ติดค้างกันอยู่เป็นสามเดือนสี่เดือนก็มี นะครับ นะ อันนี้ผมก็เลยนำเรียนว่า เป็นข้อมูลเป็นพื้นฐานสำคัญนี้เป็นงานบริการที่เราบริการให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับและกับพี่น้องชาวประมงนะ มาตรการต่างๆตรงนี้ครับเราไม่ได้เป็นการรังแกอะไรนะครับและโดยเฉพาะในเรื่องของการช่วยเหลือในกรณีเกิดภัยธรรมชาติกับพี่น้องชาวประมงนะครับเรือล่มเรือจมอะไรต่างๆนี่ครับนะตอนนี้ผมก็ยังรู้สึก มีข้าวเข้ามานะครับนี่การนำเรียนมานิดนึงว่ามีข้าวเข้ามาว่ามีผู้ใหญ่มีกำนันอยู่บางคนครับบอกว่า ประมงไม่ใช่ได้ช่วยอะไรเราหรอกนะครับไอ้คนที่เพิ่งช่วยไปผมพยายามนะครับปกติแล้ว เงินที่ช่วยเหลือพี่น้องชาวประมงอะไรต่างๆนี่ครับ เงินเข้าบัญชีกับพี่น้องเกษตรกรกับเข้าบัญชีของพี่น้องชาวประมงโดยตรง นะครับ เงินจะไม่ผ่านมือของเจ้าหน้าที่เลยนะครับนะ เล็ก สองเดือนที่แล้วนะสองเดือนที่แล้วนี่ที่ผมทำ แจกเงินช่วยเหลือกับ การเชิญ คนชาวประมงที่ได้รับความเดือดร้อนนี่มาที่อำเภอนะครับแล้วก็ในที่ประชุมของกำนันผู้ใหญ่บ้านจำได้ใช่ไหมครับนะ ให้นายอำเภอรักษาการนายอำเภอปากพนังเนี่ยเป็นผู้มอบให้นะครับเพื่อต้องการประชาสัมพันธ์กับว่าเราช่วยจริง นะครับแต่ช่วยได้ในเฉพาะรายที่อยู่ในหลักเกณฑ์ของเรานะครับนั่นก็คือหนึ่ง ชาวประมงนี่ครับในกรณีประสบเหตุหนึ่งจะต้องเกิดมาจากภัยธรรมชาติ นะครับสองกับก็คือมีใบอนุญาตทำการประมงครับ นะครับสามเรือประมงที่เอาไปใช้ต้องมีหนังสืออนุญาตให้ใช้เรือประมงลำนั้นด้วยนะครับจากกรมเจ้าท่านะครับของประมงหนึ่งใบของเจ้าท่าสองใบมีทะเบียนเรืออีกหนึ่งใบของเจ้าท่านะครับปรากฏว่าผมทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วมีผู้ใหญ่กำนันบางคนครับนะไม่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 ทุกคนครับนะ ทราบว่า พูดว่าได้ครับคนที่ได้นี่คือผักหัวของประมงครับ นะ ความจริงประมงนี้ เป็นผักหัวของใครครับเป็นผักหัวของทุกคนครับ ถ้าไม่มีเกษตรกรประมงถ้าไม่มีชาวประมง เขาก็ไม่จ้างผมมาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ประมงหรอกครับนะเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวประมงคือผัวของผมทุกคนนะครับเพียงแต่ว่าคนที่อยู่ในหลักเกณฑ์ที่เราสามารถช่วยเหลือได้นะครับเราถึงที่จะช่วยเหลือได้ตามระเบียบครับนะคงจะไม่มีใครที่จะ พยายามทำฝ่าฝืนระเบียบนะครับเพราะว่าถ้าว่าเราทำฝืนระเบียบไปนิดเดียวนี่ครับนะโทษของผมคือได้ครับโทษไหลออกอย่างเดียว นะครับนะในชีวิตราชการเราตั้งใจสอบเข้ามาทำงานตรงนี้นะครับเสร็จแล้วในตอนเข้ามานี่สอบกับแต่ตอนออกนี่นะคงไม่มีใครอยากที่จะให้เขาสอบให้ออกหรอกนะนะครับเพราะฉะนั้นจึงอยากนำเรียนกับว่า สำนักงานประมงอำเภอปากพนังเรานี่ให้บริการกับพี่น้อง ทุกๆคนนะครับเสมอเหมือนนะครับภายใต้เงื่อนไขที่ว่าเราไม่ขัดต่อระเบียบไม่ขัดต่อกฎหมายนะครับ สำนักงานประมงอำเภอปากพนังครับนะเรา ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับที่ไปใช้บริการนะครับเรายินดีให้บริการพี่น้องที่ไปรับบริการทุกๆคนนะครับและก็ข้อ เรียนว่าเราข้อน้อมรับทุกคำชี้แนะที่พี่น้องเรียกว่า ทุกๆท่านนี่ครับได้ไปแนะนำกับสำนักงานประมงเพื่อให้เกิดประโยชน์กับราชการให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน เรายินดีรับทุกคำชี้แนะที่เป็นประโยชน์เหล่านั้นครับขอบพระคุณมากครับ